สวัสดีครับผมอยู่กับผมแดเนียลโอนะครับ วันนี้อยู่กับ vpet 20 ปีนะครับผม วันนี้ผมจะมา Jogress ครับ ตัวนี้ครับวอลเกมอนนะครับ กับเมทัลการูรูมอนนะครับผม เพื่อให้ได้อัศวินในตำนานออกมานะครับ อัศวินสีขาวครับผม โอเค เดี๋ยววิธีการ Jogress ของเครื่อง 20 ปีนะครับ ก็คือต้อง tag battle นะครับ 2 ตัวที่เราจะ Jogress กันนี่ ก็ 5 ครั้งนะครับ มันจะ Jogress กัน โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะเริ่ม battle กันนะครับ
โอเค4ครั้งแล้วนะครับ แล้วก็
ครั้งที่ 5 ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันแบบ full battle กันเลยนะครับ แล้วก็ดูว่ามันจะ Jogress กันไหมกดแบบผมก็จะปล่อยคีก่อนลูกแรกนะครับโอเค ชนะแล้วนะครับ โอเค มันเข้าฉาก Jogress เลยครับผม นี่ เรียบร้อยครับ ได้มาแล้วครับผม ได้มาแล้วนะครับ โอ้ฮะ มันชื่ออะไรเนี่ย ไม่ใช่ Omegamon เหรอ น่าจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ก็ได้มาแล้วครับ เรียบร้อย คลิปนี้ผมก็ลาไปเท่านี้ครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย